สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นำเสนอเมนูแจ่วฮ้อนแบบบ้านๆจ้า อันนี้ก็หมักหมูนะคะ ใส่โซดา หมักไว้ประมาณสามสิบนาที ใบโหระพาค่ะ วุ้นเส้น เราใส่แบบเขาอ่าแช่น้ำมาแล้ว อันนี้เราจะมาหั่นผักเฮ็ดแจ่วค่ะ นี่คือหั่นใบมะกรูดพร้อมนะคะ
มาดูน
ต่อไปก็หั่นต้นหอมค่ะ
เครื่องบิน
เอาไว้โรยหน้าน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็แบบลาวๆนี่ล่ะค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แม่ใครอ่ะ
นี่ไงเครื่องบินพ่อเนี่ย
ทำไมก็อีก
ต่อไปก็
แม่มูทำไม
ผักอิหยังล่ะนี่ ใบสะระแหน่ค่ะ แต่บ่รู้ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง อันนี้น้ำปลาค่ะ พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส <laughs> น้ำตาลค่ะ เติมน้ำต้มสุกไปนิดหนึ่งค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมเบิ่งใส่ผักค่ะ ใส่ผักโรยหน้าลงไปค่ะ อืม ได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน ต่อไปเป็นน้ำซุปค่ะ ใบมะกรูด ข่า เกลือ ผงปรุงรสค่ะ
ไม่หยอกตาแล้ว
อ่า ซอสฝาเขียวค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
รอให้น้ำเดือด เตรียมหมูลงไปเลยค่ะ นี่คือแจ่วฮ้อนแบบบ้านบ้านค่ะ เอาตามที่เรามีในตู้เย็นนะคะ ก็แซ่บคือกันค่ะ
ไม่เอาแต่ที่นี่